บัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเป็นกรณียากิจกิจที่ควรทำอย่างยิ่งเพราะเป็นหน้าที่หลักของทุกๆคนที่จะทำให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงพระระัตนาัยภายในตัวหรือเข้าถึงธรรมกายนั่นเอง ธรรมกายหรือกายธรรมนี้เป็นเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนาเป็นที่รวมแห่งความบริสุทธิ์และความสุขมีแต่สุขลุ่นล้วนไม่มีทุกข์เจือปนเลยเป็นแหล่งแห่งมหาสติมหาปัญญาที่เข้าถึงแล้วชีวิตเราจะมีแต่ความสุขตลอดเส้นทาง จะเข้าถึงจุดแห่งความสมปรารถนาในชีวิตดังนั้นเราต้องหมั่นปฏิบัติธรรมทำใจหยุดนิ่งกันให้ได้ตลอดเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตาข้อลูกพอสบายๆคล้ายกับเรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กดลูกในตาให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกระคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร,โรง่ง แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรามาหยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนสมมุติว่าเรานึกจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือทะลุไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่า ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่มันเกิดขึ้นของพระราตนตธิไยให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรลูก ที่เจรไานาแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรากำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆว่าติดตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง โดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึ่งกลางของดวงแก้วภาวนาอย่างนี้นไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในเถราประธานะความว่าผู้ใด ถวายอาสนะทองอัลาดดเครื่องลาดวิเศษมีขนยาวนี้เราจากพยากรผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวผู้นั้นจะได้ดเป็นเท้าสกเทวราชเจ็ดสิบสี่ครั้งมีนางอับสรแวดล้อม สวยสมบัติอยู่จากได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิห้าสิบเอ็ดครั้งจากได้เป็นพระเจ้าประเทศราชครอบครองพระสุธาหนึ่งพันครั้งจากเป็นผู้มีสกุลสูงในกำเนิดและพบทั้งปวงภายหลังผู้นั้นอันกุศลมูลตักเตือนแล้วจากบวช และได้เป็นพระสาวกของพระบรมศาสดามีนามว่าพัทิยะการสร้างบุญบารมีเป็นภารกิจหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ทุกๆคนเมื่อเกิดมาในโลกนี้แล้วต้องมุ่งแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ดับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ดับชาติจรามมรณะแต่หนทางที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นได้บุญในตัวก็ต้องมีมากพอหากเรามีบุญเก่าติดตัวมามากก็จะเป็นเครื่องสนับสนุนส่งเสริมให้เราได้สร้างบารมีได้สะดวกสบายสามารถเพิ่มบุญใหม่ให้มากขึ้น นักปราบบัณฑิตทั้งหลายในการก่อนท่านจะให้ความสำคัญในการสแสวงหาบุญกันเป็นหลักทีเดียวดังพระคาถาที่หลวงพ่อเด็กกล่าวในวันนี้นะ่เป็นพระดำํำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระทีมม่ทรงมยากรผลในการสร้างบุญของนักสร้างบารมีท่านหนึ่งวันนี้ หลวงพ่อจะนำชีวประวัติของนักสร้างบารมีท่านนี้เนะี่ยมาเล่าให้ลูกๆทั้งหลายได้รับฟังกันนักสร้างบารมีท่านนี้นะเป็นผู้ที่มีบุญมากได้รูปสมบัติที่งดงามโดยเฉพาะผิวพรรณวันณะของท่านสวยงามมากกว่าคนธรรมดาเพราะในอดีตชาติได้เคยสร้างบุญที่พิเศษ กว่าคนธรรมดาท่านมีนามว่าพระพัททิยะเถระพระเถระเคยบำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านสั่งสมบุญมามากมายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานพอในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าและนามว่าปะทุม,มุตตะ ท่านได้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติพอเจริญวัยแล้วก็มีครอบครัววันหนึ่งได้เห็นชาวพนักพากันไปทำบุญอย่างสนุกสนานและท่านได้เห็นอุบาสกอุบาสิกาที่ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพมุทธเจ้าไปฟังธรรมบ่มเพนทาน รับสมาทานศีลหลายๆท่านเหล่านั้นที่เกิดกุศลศรัทธาบ้างก็พากันออกบวชพระบรมศาสดาเองก็ทรงมีจิตเมตตาอนุเคราะห์สรรพสัตว์ทรงรับการถวายทานมีสัตตุก้อนสัตตุผงน้ำและข้าวที่ชาวเมืองน้อมนำมาถวาย ท่นได้เห็นทุกๆคนขวนขวายในการสร้างบุญจึงคิดว่าชนทั้งหลายต่างพากันขวนขวายในบุญอย่างเต็มที่เราเองก็ไม่ควรปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปควรที่จะเอาบุญพิเศษสักอย่างครั้นคิดแล้วก็ไม่รอช้าได้ส่งคนไปนิมนต์ พระบรมศาสดาและภิกษุสงฆ์ทั้งหมดมาเป็นเนื้อนาบุญด้วยความตั้งใจที่จะเอาบุญพิเศษท่านจึงตระเตรียมทยธรรมมีบรลังทองหนึ่งแสนตัวที่ลาดดึกเครื่องลาดวิเศษมีขนยาวเครื่องลาดยัดนุ่น เครื่องลาดมีรูปดอกไม้ภาพเปลือกไม้และภาพฝ่ายจะตั้งอาสนะที่มีค่ามากที่สมควรแก่ผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายและยังสั่งให้จัดสถานที่ปูลาดอาสนะที่อันมีค่ามากมีลวดลายวิจิตติดกันยาวมากทีเดียวเพื่อ รองรับภิกษุสงฆ์ถึงหนึ่งแสนลูกเมื่อได้เวลาภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขก็ได้เสด็จมาหลังจากพระพุทธองค์ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดเตรียมไว้พร้อมกับหมู่สงฆ์แล้วก็ได้ถวายพระตาหารอันประณีตที่ตนเองตระเตรียมเอาไว้ด้วยจิตที่เลื่อมใสสมนัต ได้อังค่าภิกษุหนึ่งแสนมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้อิ่มหนำด้วยพระตาหารมีรสเลิศแล้วได้ถวายอาสนะทองที่ตระเตรียมเอาไว้พระปัทมุตตาพุทธเจ้าผู้ทรงรู้แจ้งโลกทรงรับเครื่องบูชาแล้วได้มองไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ทรงทราบว่าอาน,นิสงส์ใหญ่ได้บังเกิดขึ้นกับผู้มีบุญท่านนี้แล้วพระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้นักสร้างบารมีนี้เนะี่ยมั่นใจในผลแห่งบุญที่บังเกิดขึ้นจึงตรัสพยากรณ์ว่าผู้ใดถวายอาสนาทองอันลาดดึกเครื่องลาดวิเศษมีขนยาวนี้ เราจากพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวผู้นั้นจะได้เป็นเท้าสักกเทวราชเจ็ดสิบสี่ครั้งมินางเทพอ,อักษรแวดล้อมเสวยสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดห้าสิบเอ็ดครั้งจกได้เป็นพระเจ้าประเทศราช ครอบครองพระสุทธา1,000ครั้งจากเป็นผู้มีสก,กุลสูงในกำเนิดและพบทั้งปวงภายหลังผู้นี้จักบวชเป็นพระสาวกของพระสมณะโคโดมพุทธเจา้ามีนามว่าพัทธิยะพอฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาแล้วมหาปิติก็ได้บังเกิดขึ้นกับท่านอย่างไม่มีประมาณ จึงตั้งใจมั่นที่จะบำเพ็ญบุญทั้งหลายจนตลอดอายุไขอย่างไม่มีท้อถอยในการสร้างบารมีเลยเรียกได้ว่าตั้งใจกอบกอยบุญอย่างเต็มที่ในภพชาตินั้นหลังจากละโลกไปก็ได้เข้าถึงสวรรค์สมบัติเสวยส,ส,สมบัติทั้งสองในเทวโลก และมนุษยโลกดังพระด,ดำรัสของพระบรมศาสดาทุกประการเวียนไาวตายเกิดอยู่สองพบเท่านั้นครั้นในสมัยของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราท้านมังเกิดเป็นบุตรของพระนางกาลิโคทาเทวีครอบครัวท่านเป็นครอบครัวที่มีตระกูลสูงในยุคนั้น ได้รับการเคารพจากหมู่มหาชนสมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติอันเลิศเมื่อท่านรู้เดียงสาพอบรรลุนิติภาวะแล้วหมู่ญาติก็ได้ขนานนามท่านว่าพัฒยะมีนามปรากฏต,ตามโคดว่าพัทิยะการิโคทาบุตรพระเจริญในรูปสมบัติ คือมือและเท้าของท่านสวยงามเพราะท่านได้ใช้มือและเท้านี้นะี่ยสร้างบารมีมาตลอดมือก็ใส่บาตพระไหว้พระเท้าก็เดินไปวัดทำความดีแล้วก็ชักชวนคนมาสร้างความดีครั้นเมื่อพระสมมาสมุทิเจ้า ทรงประกาศพระสัทธรรมไปทั่วชมพูทวีปทำให้ท่านมีโอกาสเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาฟังธรรมจากพระองค์แล้วก็เกิดจิตเลื่อมใสปรารถนาที่จะบวชแต่มารดาบิดายังไม่ค่อยจะเห็นด้วยท่านจึงเอาอกเอาใจทำให้มารดาบิดานะโปรดปราน จนท่านทั้งสองยอมอนุญาตให้ออกบวชหลังจากที่บวชแล้วพระพัทยะก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ใช้เวลาไม่นานนักด้วยอำนาจแห่งบุญบาร,รมีที่ทำมาอย่างเต็มเปี่ยมมีบุญตามค้าจุนในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหรันต เมื่อเป็นพระอระหันต์แล้วก็ระลึกถึงบุปกรรมของตนเมื่อเห็นบุปกรรมของตนแล้วก็เกิดสมนัตจึงประกาศบุพกรรมว่าเมื่อพบชาติที่ผ่านมาเราได้สร้างบุญกับเนื้อนาบุญอันเลิศคือพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับเหล่าพระสาวก บุญนั้นก็ส่งผลให้เราบรรลุถึงสมบัติทั้งสองเราเป็นผู้ขวนขวายในวิเวกมีปกติอยู่ในเสนาสนะอันสงัดอริยผลทั้งปวงเราบรรลุแล้ววันนี้ด้วยอนุภาพแห่งบุญเราเป็นผู้ไม่มีความเศร้าหมองของจิตพระสัพพัญยูผู้เป็นนายกของโลก ทรงทราบคุณทั้งปวงของเราแล้วคุณวิเศษทั้งหลายคือปฏิสัมพิทายานสีวิโมกแปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งชัดแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วเห็นไหมจ๊ะว่าการสั่งสมบุญเป็นคุณเครื่องแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงภพชาติสุดท้ายก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานฉะนั้นการสั่งสมบุญมีแต่ผลที่ดีงามมันเกิดขึ้นเหมือนการสร้างบารมีของพระเทระรูปนี้ท่านได้สร้างบุญใหญ่ให้ตัวเองบุญนั้นได้ตามส่งผลทุกภพทุกชาติ ทำให้ท่านมีโอกาสใช้บุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติจากโลกิยาสมบัติก็ปเปลี่ยนเป็นโลกุตระสมบัติเราจึงควรที่จะสั่งสมบุญกันทุกๆวันเพราะผลแห่งบุญที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยมีแต่เกินควรเกินคาดและมีผลเป็นโลกุตระสมบัติที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาตของพยามานได้ดังนั้นลูกๆทั้งหลายต้องสั่งสมบุญกันให้มากๆตักตวงกันไปให้เต็มที่จนกว่าบาร,รมีจะเต็มเปี่ยมกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนุยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีมหาสมบัติจักรพรรดิสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้นให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน